สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆเต้นประกอบเพลงกันนะคะ แต่เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูว่า โตไปไม่โกง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาสนุกกันเลยค่ะ
เพลงจู้กรูหนูเป็นเด็กดี เรามาทำความดีทำดีทำดีหนูเป็นเด็กดี เรามาทำความดีทำดีทำดีหนูเป็นเด็กดี เรามาทำความดีหนูเป็นเด็กดีทำดีทำดีดอเด็กสระอีเด็กดีเด็กดีต้องทำความดีดอเด็กต้องทำความดีเด็กๆดูดีและดึกดักหน้าดูดอเด็กดีได้อย่างไรเด็กดีได้เพราะเชื่อฟังคุณครูจักกะดิกะจิกกะดักหน้าดูจูครูหนูเป็นเด็กดี